ของพระองค์
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับสาวRissty พาเลาะนะคะ
ต่อไปเราจะสวด
สาวRissty พาเลาะอยู่
ภาวนา จากพระเพลงเพื่อ
สุสานคริสต์นะคะ ตอนนี้นะคะ
อุทิศให้กับบรรดาญาติพี่น้องของเรา
ในค่ำคืนนี้กับสาว Rissty นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ
จงเสด็จมาข้าแต่พระจิตเจ้า เชิญเสด็จมาสถิตในดวงใจสัตบุรุษ และทรงบันดาลให้รุ่งร้อนด้วยความรักของพระองค์โปรดประทานพระจิตของพระองค์ และสรรพสิ่งจะอุบัติขึ้นมา แล้วพระองค์จะทรงเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงสอนใจสัตบุรุษด้วยการส่องสว่างของพระจิตโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซาบซึ้งในความเที่ยงธรรมโดยพระจิตนั้น
นี่ค่ะ สาวRissty พาเลาะอยู่ สุสานวิสุทธิวงศ์นะคะ
และโปรดให้ได้รับความบรรเทาจากพระองค์ท่านเสมอ
สุสานคริสต์ค่ะพี่น้องค่ะกับสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube นะคะ
เดชะพระคริสตเจ้า
เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งกกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามสาวRissty พาเลาะน้ำนะคะ
องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมนข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดินข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้สาวRissty พาเลาะค่ะ นี่ค่ะน้ำกลางคืนค่ะ ว่าพิจยานดอก <laughs> ตอนกลางวันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ตอนกลางคืนค่ะ
พระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิโดยชาพระจิตเจ้า ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนทิอัสปิลาต
นี่ค่ะพี่น้อง เป็นจังสี่ค่ะปราสาทน้ำกลางคืนเนาะ
ทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์และทรงถูกฝังไว้ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่สามทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเจ้า
นี่ค่ะคุณแม่สา Rissty พาเลาะนะคะ
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ
แล้วจะเสด็จมา